สวัสดีครับผมทุกท่านครับ วันนี้พบกันอีกแล้วครับผม วันนี้จะทำการ เปลี่ยนประเก็น เนี่ย ประเก็น อะไรเขาเรียกอ่างนะครับอ่าง น้ำมันเกียร์เนาะ เนี่ย อ่างน้ำมันเกียร์ครับตัวนี้ครับเนี่ย นี่ได้ทำการแกะไปแล้วครับผม เพราะว่ามันรั่วครับมีรอยรั่วรอยซึมออกมานะตามประเก็นเลยครับผมเปลี่ยนประเก็นใหม่นะครับ น้ำมันเกียร์ตัวนี้ก็แพงนะครับ Toyota 2016 ตัวนี้นะครับผม Altis ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนลงไป นี่ครับน้ำมันก็ นี่ครับผม ตอนนี้กำลังทำการทำความสะอาดนะครับได้แกะออกมาแล้วครับประเก็น นี่ อ่างรองน้ำมันเกียร์ครับ เนี่ย มันรั่วปะมันตัวเก่ามันรั่วนะ รั่วเยอะไหมพี่ไม้
เท่าไหร่ไอ้นี่
28
80
ความเทียม170
ไอตัวนี้ป่ะ อ๋อประเก็นนี้ของเทียม170ของแท้เท่าไหร่
28
28นะครับ80นะฮะ280เนี่ยครับเปลี่ยนออกมาแล้วอันนี้ตัวนี้มากับ รถครับผม เนี่ยมันเป็นเหล็กนะครับ เนี่ยมัน เหล็กบางๆเนาะ เนี่ยก็ต้องทำความสะอาดครับ มีน็อตกี่ตัวเยอะนะครับน็อต
เอา
พอล้างเสร็จแล้วก็เอาแม่เหล็ก ติดไว้ครับตามจุดที่เขา mark ไว้เนาะเนี่ย เห็นไหมครับเขา mark ไว้3จุดมีอยู่3ตัวนะครับนี่เขา mark ไว้อย่างเงี้ยนี่ ตัวนี้ก็นี่ครับเวลาเศษเหล็กเศษอะไรแม่เหล็กตัวนี้ก็จะดูดไว้ครับ เพื่อไม่ให้ขึ้นไป ใส่เครื่องนะครับพวกเฟืองพวกอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ นี่ครับตัวนี้นะครับสำคัญ นี่ครับเปลี่ยนตัวใหม่ครับประเก็นตัวใหม่ซื้อมา
ก็ใส่กองนั่นก็
280 บาทตัวนี้ครับ
10 ปีพุ่นเนาะ น้ำมันเครื่องสิบ่อีก6เดือนพุ่น60,000กิโล ก็12เดือนก็พอดี
เท่าไหร่มัน
ฮะ
กองนั่นน่ะ
กองตัวไหน
ทำการขูดครับตอนนี้ก็ขูดประเก็นเก่าออกครับ
กองเกียร์นี่บ่ กองเกียร์นี่บ่
ตัวไหนที่มันติดเป็นคราบก็ขูดออกเลยครับนั่น
กองเกียร์ 300
300
เออ มันเกียร์ 280
ขูด
ถูกกว่านู่นนะ
ฮะ
ของใส่400
400เลยวะ
400
อะไรป๋า
กองเกียร์เนี่ย
กองเหรอ
ยังไม่ดีนะ
อ๋อ
แต่อย่างดี800นะ
อย่างดี800เลยเหรอกองมันเนี่ย
อ่า
ยังไม่ดีเท่าไหร่นะ
เนี่ย400เนี่ย
400เลยเหรอ อ๋อ ก็ธรรมดาเนาะมันก็ยังดีกว่าได้เปลี่ยนคลัตช์เหมือนผม ดีคนละอย่าง
ก็มัน3-4 ครั้ง เราเปลี่ยนที
ใช่ ใส่แล้วครับผม ตัวอ่างรองน้ำมันเกียร์ครับตัวนี้ หมุนน็อตเข้าไป เพราะว่ามันรั่วครับผม มันซึมออกแล้วซึมออกเยอะด้วยนะครับผมทำการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป เข้าไหม ทำกันไล่น็อตครับ แบบนี้นะ
น็อตหน่อยก็ใช่แน่น็อตหลายขาด
16 โต 10
มันมีผู้ใดมัน
เออ
ถ้าขันไปเปลี่ยนเขาเสีย400-500
10 เหรอ มันเราไม่ได้ยกนะฮะ เราใช้หินยกเอา ให้มันแน่นไล่ทุกตัวเลยครับ16ตัวทั้งหมด น็อตเยอะมากครับผม อ่าง น้ำมันเกียร์นี่น็อตนี่สุดยอดมากครับ ก็ไล่ทีละตัวทีละตัวไปครับ นี่ครับผมตรงนี้ก็โอเคครับผม จบแล้วตอนนี้เราก็จะทำการ ใส่น้ำมันเกียร์กลับคืนเข้าไปครับผมน้ำมันเกียร์ ที่เราเปลี่ยนออกมานะครับผม ใส่กลับคืนครับผม เนี่ย เห็นไหมครับ เปิดไว้ นี่แล้วเราก็เอาท่อยางเข้าไปสวมเข้าไป นะครับผมนี่ครับออกมาแล้วนี่รูมันจะเป็นอย่างนี้เอาท่อป่อนเข้าไปครับคราวนี้ก็นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่อย่างนี้ครับผม หย่อนลงไปข้างล่างนะครับ นี่ครับใส่อย่างนี้เราก็เทน้ำมันเกียร์ลงตรงนี้นะครับผม ยัดเข้าไปลึกเลยเนาะ <laughs> นี่ครับผม นี่เอาเข้าไปลึกมากเลยครับ นี่ครับมันก็ไหลลงมาตรงในท่อครับเห็นไหมครับ นี่ หมดแล้วครับผมไม่มีเหลือเลย นี่ คิดว่าไม่น่าพอครับ <laughs> หมดเลย เดี๋ยวดูว่ามันจะพอไหม4 ลิตร น้ำมันเก่าคิดว่าน่าจะได้ไปเติมใหม่ครับ ก็ หมุนน็อตกลับเข้าเหมือนเดิมครับ หมุนพอตึงมือก็พอครับนี่เรียบร้อยครับ ก็โอเคครับวันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับผม ก็เรียบร้อยแล้วครับผมเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม